เพจดังฉะแรงค่ะหลังดารานะคะ ออกมาโพสต์รูปคู่คุณแม่สุดซาบซึ้งนะคะ โดยเพจดังค่ะได้จั่วหัวไว้ว่าด้อยค่าแม่ผู้ตายดูถูกแม่ผู้อื่น ถือเป็นโพสต์สุดเดือดล่าสุดที่แชร์ต่อกันว่อนสำหรับโพสต์จากเพจตุ๊ดรีวิว ที่ฉะดาราไทยแบบไม่ไว้หน้าถึงพฤติกรรมโพสต์ภาพคู่แม่และครอบครัวตัวเอง พร้อมแคปชั่นสุดซึ้ง เป็นนัยยะสื่อไปถึงคดีดังที่สังคมเนี่ยกำลังให้ความสนใจ อย่างคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ระบุเป็นการหิวแสงแบบโง่ๆเชิดชูแม่ตัวเองด้อยค่าผู้ตาย โดยข้อความทั้งหมดนะคะมีใจความว่าพฤติกรรมหิวแสงแบบโง่ๆของดาราคนดังไทย คือการโพสต์รูปคู่แม่ซาบซึ้ง ทำคอนเทนต์ให้เห็นว่าแม่เราดีกว่าแม่คนในข่าวยังไง ขอบคุณแม่เราที่แสนดีที่สุดในโลก ขณะเดียวกันกำลังด้อยค่าแม่ของผู้ตาย ดูถูกแม่ของคนอื่น เพื่อชูชูความดีงามของครอบครัวตนเอง เรากลับไม่เคยเห็นเหล่าคนดังพร้อมใจกันขับเคลื่อนปัญหาสังคมอื่นๆ ไม่เคยสามัคคีกันตำหนิการทำงานของรัฐบาล ถนัดสร้างกระแสโง่ๆ อวดความรักแม่ลูก ดาราไทยโง่กว่าที่คิด บอกรักเพื่อนผู้ล่วงลับ ด้วยการทับถมแม่เขาออกสื่อ ถ้าเป็นแม่เรานะ แม่เราจะไม่วันทำแบบนี้ ทั้งโง่ทั้งปลอม ถ้าแตงโมเพื่อนเธอรู้ว่าพวกเธอเนี่ยจุดๆๆขนาดนี้ ก็คงจะโกรธ หลอกด่าแม่เขา ตำหนิแม่เขา ทำคอนเทนต์สร้างกระแสให้ตัวเองในโซเชียล คนรักเพื่อนเขาไม่ทำแบบนี้หรอก แล้วไม่เคยเห็นลุกมาขับเคลื่อนปัญหาสังคม สามัคคีกันแบบนี้เลย ที่เรื่องโง่ๆสามัคคีกันเวอร์ ทุเรศมาก ไม่เคยเห็นดารารุมติดแฮชแท็กม็อบชาวนาแห่ทำคอนเทนต์รักชาวนาเลย ทั้งๆที่พวกเธอกินข้าวทุกวัน ดาราไทยกอดแม่โชว์ออกสื่อให้ประชาชนเห็นได้ ให้รู้ว่าแม่เราดีกว่าแม่คนนั้นที่ไม่รักลูก แต่การขับเคลื่อนการตื่นรู้และให้สติปัญญากับสังคมกลับไม่เคยมี แต่ขับเคลื่อนการตื่นรู้และให้สติปัญญากลับไม่เคยมีขับเคลื่อนสังคม ไม่ได้แต่นำเสนอเชิงอารมณ์ที่ไม่ให้คุณค่ากับสังคม เน้นให้คุณค่ากับตัวเองเสมอมา ซาบซึ้งแม่ตัวเองออกสื่อเพื่อทับถมแม่เพื่อนอีกคน ทุกเรื่องคิดได้ทุกมุมครับ บางคนบอกคิดมากไปไหม ลองวกกลับมาดูเป็นครอบครัวตัวเองไหมล่ะ ถ้าเพื่อนเรา100 คนรุมโพสต์บอกรักแม่ บอกว่าแม่เราจุดๆๆนะ คุณยิ้มออกไหม แค่นั้นแหละครับที่ชวนคิด คิดก่อนได้ครับ แล้วค่อยด่าครับ มันไม่ปกติน่าหดหู่นะครับ แม่ครอบครัวเราการแสดงออกในฐานะเพื่อนร่วมวงการ ควรเป็นอย่างไร เฮ้อเฮ้อดาราคนไทยโง่กว่าที่คิด โง่มากปลอมมากทั้งวงการไหม ดาราคุณภาพคงไม่หิวขนาดนี้ แน่รู้แหละว่าตอนทำตอนโพสต์มันเป็น inner ล้วนๆ ไม่ได้คิดว่ามันทับถมแม่ใคร แต่ทบทวนดูดีๆ เอ๊ะ ยังไงนะ ถ้าคุณเห็นใจเพื่อนจริงๆ คิดก่อนแสดงออกจริงๆ action ที่เราเห็นจะไม่ใช่คอนเทนต์ก่อนแม่ คุณจะเห็นการแสดงออกอย่างอื่น ที่สะท้อนคุณค่าต่อตัวผู้ตายในฐานะเพื่อนมนุษย์ และเพื่อนร่วมวงการ โดยใต้คอมเมนต์ค่ะก็มีหลายคนนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิ ด่าคนอื่นเท่ากับตัวเองฉลาด ดาราหลายคนที่แห่ทำคอนเทนต์เทิดทูนแม่ตัวเอง อย่าหาทำเลยค่ะ เขาภูมิใจในความเป็นแม่ที่รักลูกสุดหัวใจ ไม่ใช่แม่แบบที่เห็น ถ้าหมายถึงดาราคนอื่นที่โพสต์กันเราว่าไม่ผิดอะไรค่ะ แต่อาจจะโพสต์ผิดเวลาและจูงใจด้อยค่าแม่คนอื่นเป็นต้น เอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าเพจดังเนี่ยที่ออกมาฉะเนี่ยฉะถึงดาราคนไหน หรือสื่อถึงดาราท่านไหนนะคะ แต่ว่าเรานะคะทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็เชื่อว่าดาราท่านนั้นนะคะ คงไม่มีเจตนาที่จะด้อยค่าแม่คนอื่นหรอกค่ะ เอาเป็นว่าทุกคนนะคะ ก็ใจร่มๆแล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติกันด้วยนะคะ